ทรายหนึ่งกำมือประกอบด้วยทรายราว 10,000 เม็ดซึ่งมากกว่าจำนวนดาวที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าในคืนฟ้าเปิดแต่จำนวนดวงดาวที่เราสามารถมองเห็นเป็นสัดส่วนน้อยมากจากจำนวนดวงดาวทั้งหมดที่มีสิ่งที่เราเห็นในเวลากลางคืนเป็นเพียงดาวฤกษ์ที่ใกล้ที่สุดเพียงจำนวนเล็กน้อยขณะที่จักรวาลนั้นกว้างใหญ่เกินกว่าจะวัดขนาดได้ จำนวนดวงดาวทั้งหมดในเอกภพมีมากกว่าจำนวนเม็ดทรายทั้งหมดบนทุกชายหาดบนดาวเคราะห์โลกแห่งนี้ซะอีก แม้ว่านักดาราศาสตร์และโหราจารย์ในยุคโบราณจะพยายามนำภาพไปเทียบบนท้องฟ้าแต่กลุ่มดาวก็เป็นเพียงการจัดกลุ่มดาวฤกษ์ตามอำเภอใจซึ่งประกอบกันขึ้นจากดาวที่มีความสว่างแท้จริงเพียงริบหรี่แต่เรามองเห็นว่าสว่างเพราะอยู่ใกล้กับดาวที่มีความสว่างแท้จริงเจิดจ้ากว่าแต่อยู่ห่างกว่า ทุกแห่งบนโลกนี้ล้วนอยู่ห่างจากดาวฤกษ์ดวงดวงหนึ่งเป็นระยะทางเท่ากันไม่ว่าจะวัดให้ละเอียดเพียงใดด้วยเหตุนี้รูปแบบของดวงดาวในกลุ่มดาวกลุ่มหนึ่งจึงไม่เปลี่ยนแปลงไปไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนตั้งแต่เอเชียกลางไปจนถึงแถบมิดเวสต์ในอเมริกา ในเชิงดาราศาสตร์แล้วสหภาพโซเวียตรัสเซียและสหรัฐอเมริกาอยู่ในตำแหน่งเดียวกันค่ะดวงดาวในกลุ่มดาวใดๆล้วนอยู่ไกลแสนไกลจนเราไม่สามารถนึกภาพพวกมันในเชิงสามมิติได้เลยตราบใดที่เรายังผูกติดอยู่กับโลกใบนี้ ระยะห่างระหว่างดาวฤกษ์โดยเฉลี่ยคือหลายปีแสงและถ้ายังจำกันได้1ปีแสงมีค่าประมาณ10ล้านล้านกิโลเมตร การจะเห็นรูปแบบกลุ่มดาวเปลี่ยนแปลงไปเราต้องเดินทางไปเป็นระยะทางไกลมากๆเมื่อเปรียบเทียบกับระยะทางระหว่างดาวฤกษ์เหล่านั้นนั่นคือเราต้องเดินทางเป็นระยะทางหลายปีแสงแล้วดาวฤกษ์ใกล้ๆจำนวนหนึ่งจึงจะดูเหมือนว่าเคลื่อนออกจากกลุ่มดาวดวงอื่นก็จะเคลื่อนเข้ามาเมื่อนั้นรูปแบบของกลุ่มดาวจะเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด เทคโนโลยีของเราตราบจนถึงทุกวันนี้ยังเดินทางข้ามระหว่างดวงดาวไม่ได้อย่างน้อยก็ภายในระยะเวลาการเดินทางที่สมเหตุสมผลแต่เราสอนให้คอมพิวเตอร์รู้ถึงตำแหน่งในระนาบสามมิติของดาวฤกษ์ใกล้เคียงได้และเราสั่งให้มันพาเราเดินทางเป็นระยะสั้นๆได้เช่นพาเราไปรอบกลุ่มดาวฤกษ์ที่ประกอบกันเป็นกลุ่มดาวหมีใหญ่และเฝ้าดูกลุ่มดาวต่างๆเปลี่ยนแปลงไป เราเชื่อมโยงดวงดาวบนท้องฟ้าอันคุ้นเคยโดยใช้วิธีลากเส้นเชื่อมจุดให้ออกมาเป็นภาพกลุ่มดาวเมื่อเราเปลี่ยนมุมที่เรามองก็จะเห็นรูปร่างที่ปรากฏนั้นบิดเบี้ยวไปมากผู้ที่อาศัยอยู่บนดาวเคราะห์ดวงอื่นในระบบดาวฤกษ์ที่ห่างไกลย่อมมองเห็นกลุ่มดาวบนท้องฟ้ายามค่ำคืนของพวกเขาแตกต่างไปจากเรา การเปลี่ยนรูปร่างของกลุ่มดาวไม่ได้เกิดขึ้นในแง่ของตำแหน่งแห่งหนเท่านั้น แต่ในเชิงเวลาด้วย การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไม่เพียงจากการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งของเรา แต่เกิดขึ้นได้เพียงแค่เรารอให้นานพอ บางครั้งดวงดาวเคลื่อนไปด้วยกันเป็นกลุ่มหรือเป็นกระจุก บางครั้งดาวฤกษ์ดวงหนึ่งอาจเคลื่อนที่เร็วมากเมื่อเทียบกับดาวที่อยู่ข้างเคียง จนในที่สุดดาวฤกษ์เหล่านั้นเคลื่อนออกไปจากกลุ่มดาวเดิมเข้าไปอยู่ในกลุ่มดาวใหม่ บางครั้งสมาชิกดวงหนึ่งในระบบดาวคู่เกิดการระเบิด ซึ่งเป็นการทำลายแรงโน้มถ่วงที่ผูกพันดาวคู่ของมันไว้ ทำให้ดาวคู่ของมันพุ่งไปในอวกาศด้วยความเร็วโคจรที่มีอยู่แต่เดิม เหมือนถูกหนังสติ๊กยิงไปในท้องฟ้า นอกจากนี้ยังมีดาวฤกษ์เกิดใหม่ ดาวฤกษ์ที่วิวัฒนาการไปและดาวฤกษ์ที่ตายลง ถ้าเรารอให้นานพอดาวใหม่ๆก็จะปรากฏขึ้นมาขณะที่ดาวเก่าๆสูญหายไป รูปแบบบนท้องฟ้าจึงค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปนั่นเอง แม้ในช่วงอายุของเผ่าพันธุ์มนุษย์ซึ่งกินเวลาหลายล้านปีกลุ่มดาวก็เปลี่ยนแปลงมาโดยตลอด ลองดูรูปร่างของกลุ่มดาวหมีใหญ่หรือกลุ่มดาวจระเข้ในปัจจุบันสิคะ คอมพิวเตอร์สามารถพาเราเคลื่อนไปในทั้งกาลเวลาและในตำแหน่งแห่งหนในอวกาศ เมื่อเราขยับกลุ่มดาวหมีใหญ่ให้ย้อนหลังไปในอดีต โดยพิจารณาจากการเคลื่อนที่ของดาวในกลุ่ม เราพบว่าเมื่อ1 ล้านปีก่อนมันมีรูปร่างที่แตกต่างไปมากทีเดียว กลุ่มดาวหมีใหญ่ในเวลานั้นดูเหมือนหอก ถ้าเครื่องย้อนเวลาพาคุณไปหย่อนอย่างปุบปับไว้ที่ยุคใดยุคหนึ่งในอดีตอันไกลโพ้น โดยหลักการแล้วคุณจะระบุยุคสมัยได้จากตำแหน่งของดวงดาว เช่นถ้ากลุ่มดาวหมีใหญ่มีรูปร่างเหมือนหอก นั่นจะต้องเป็นสมัยไพลสโตซีนตอนกลาง นอกจากนั้นเรายังสั่งให้คอมพิวเตอร์คำนวณภาพกลุ่มดาวไปในอนาคตได้ด้วย ลองดูกลุ่มดาวสิงโตก็ได้ค่ะ จักรราศีคือแถบของกลุ่มดาว 12 กลุ่มที่ดูคล้ายว่าคาดรอบท้องฟ้าตามเส้นทางที่ดวงอาทิตย์เคลื่อนที่ไปบนสวงสวรรค์ตลอดทั้งปี คำว่าโซดิแอกหรือจักรราศีนั้นมีที่มาเดียวกันกับคำว่าซู เนื่องจากชื่อของกลุ่มดาวจักรราศีต่างๆโดยมากเป็นภาพสัตว์ อีก1 ล้านปีนับจากนี้ กลุ่มดาวสิงโตจะดูคล้ายสิงโตน้อยลงกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน บางทีคนรุ่นลูกหลานของเราในวันข้างหน้าอาจเรียกกลุ่มดาวนี้ว่ากลุ่มดาวกล้องโทรทัศน์วิทยุก็เป็นได้ แต่ในอีก1 ล้านปีข้างหน้ากล้องโทรทัศน์วิทยุอาจจะตกยุคยิ่งกว่าหอกหินที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน กลุ่มดาวนายพรานหรือโอไรออนซึ่งเป็นกลุ่มดาวนอกราศีมีกรอบเป็นดาวฤกษ์สว่าง4ดวงและแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยดาวฤกษ์3ดวงที่เรียงกันเป็นเส้นทแยงซึ่งสมมุติว่าเป็นเข็มขัดนายพราน ดาวฤกษ์3ดวงที่สลัวกว่าและอยู่ต่ำกว่าเข็มขัดคือดาบของนายพราน ดาวดวงกลางในเข็มขัดที่จริงไม่ใช่ดาวฤกษ์แต่เป็นเมฆแก๊สขนาดใหญ่ที่เรียกว่าเนบิวลานายพราน อันเป็นสถานที่ซึ่งดวงดาวถือกำเนิด ดาวหลายดวงในกลุ่มดาวนายพรานนี้เป็นดาวฤกษ์ที่ร้อนจัดและยังมีอายุน้อย ซึ่งจะวิวัฒนาการไปอย่างรวดเร็วและจบชีวิตด้วยการระเบิดอันมโหฬารที่เรียกว่าซูเปอร์โนวา ดาวฤกษ์เหล่านี้เกิดและตายภายในช่วงเวลาหลักสิบล้านปี ถ้าเราใช้คอมพิวเตอร์แสดงภาพกลุ่มดาวนายพรานให้ดำเนินไปสู่อนาคตอย่างรวดเร็ว เราจะเห็นปรากฏการณ์อันน่าตื่นตระหนก คือการเกิดและการตายอันน่าดูชมของดวงดาวหลายดวงในกลุ่มดาวนี้ สว่างวาบแล้วหายไปเหมือนหิ่งห้อยในยามค่ำคืน ละแวกบ้านของระบบสุริยะอันเป็นอวกาศบริเวณรอบๆดวงอาทิตย์ของเรานั้น นับรวมถึงระบบดาวฤกษ์ที่ใกล้ที่สุดด้วยคืออัลฟาเซนทอรี ความจริงมันเป็นระบบดาว3ดวงค่ะ โดยมีดาวฤกษ์2ดวงโคจรไปรอบกันและกัน และดวงที่3คือ Proxima Centauri โคจรรอบดาวคู่นี้ที่ระยะค่อนข้างห่างออกไป บางช่วงในรอบโคจร Proxima จะกลายเป็นดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ของเรามากที่สุด อันเป็นที่มาของชื่อของมันโดย Proxima เป็นคำในภาษาละตินหมายถึงใกล้ที่สุดนั่นเอง ดาวฤกษ์ส่วนใหญ่บนท้องฟ้าเป็นสมาชิกในระบบดาวคู่หรือระบบดาวหลายดวง ดวงอาทิตย์ของเราที่อยู่อย่างโดดเดี่ยวเป็นสิ่งที่ผิดปกติ ดาวฤกษ์ที่สว่างที่สุดเป็นอันดับที่2ในกลุ่มดาวแอนโดรเมดาชื่อว่าบีตาแอนโดรเมดาอยู่ห่างออกไป 75 ปีแสง แสงที่เรามองเห็นในตอนนี้ใช้เวลาเดินทางผ่านความมืดของห้วงอวกาศระหว่างดาวเป็นระยะทางไกลมาสู่โลกนาน 75 ปีแล้ว ถ้าบีตาแอนโดรเมดาระเบิดตัวเองไปเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว ซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้ เราก็จะไม่มีทางรู้เลยค่ะ จนกว่าเวลาจะผ่านไปถึง 75 ปี จะเดินทางด้วยความเร็วแสงเป็นเวลา 75 ปีผ่านระยะทางมหาศาลระหว่างดวงดาวมาสู่เรา อวกาศและเวลามีความเกี่ยวพันกันอย่างแยกไม่ออก เราไม่สามารถมองออกไปในอวกาศโดยไม่มองย้อนเวลาด้วย แสงเดินทางเร็วมากแต่อวกาศนั้นว่างเปล่า และดวงดาวก็อยู่ห่างไกลกัน ระยะทาง 75 ปีแสงหรือน้อยกว่านั้นนับว่าเล็กน้อยมากเมื่อเทียบกับระยะทางอื่นๆในทางดาราศาสตร์ จากดวงอาทิตย์ไปถึงศูนย์กลางทางช้างเผือกคือ 30,000 ปีแสง จากกาแล็กซีของเราไปยังกาแล็กซีกังหันที่ใกล้ที่สุดคือ M31 ในกลุ่มดาวแอนโดรเมดาเป็นระยะทาง 2 ล้านปีแสง เมื่อแสงจาก M31 ที่เราเห็นวันนี้เริ่มเดินทางมาสู่โลกนั้น ยังไม่มีมนุษย์อยู่บนดาวเคราะห์ดวงนี้เลย แม้บรรพบุรุษของเราจะวิวัฒนาการอย่างรวดเร็วจนมาเป็นพวกเราในรูปแบบปัจจุบัน ระยะห่างจากโลกไปยังควซาร์ที่ใกล้ที่สุดส่วนใหญ่คือ 8,000 ล้านหรือ 10,000 ล้านปีแสง สิ่งที่เรามองเห็นในวันนี้เกิดขึ้นก่อนที่โลกจะก่อตัวขึ้น ก่อนที่ทางช้างเผือกจะเป็นรูปเป็นร่างซะอีก ยานอวกาศระหว่างดาวที่เดินทางได้รวดเร็วซึ่งมีความเร็วเข้าใกล้ความเร็วแสงคือเป้าหมายที่ไม่ใช่จะเกิดขึ้นใน100 ปี แต่เป็น 1,000 ปีหรือ 10,000 ปี มันเป็นไปได้โดยหลักการ R.W. Bussard เคยเสนอเครื่องยนต์คล้ายเป็นเครื่องไอพ่นสำหรับเดินทางระหว่างดวงดาว โดยรวบรวมสสารที่ล่องลอยอยู่ระหว่างดวงดาว ส่วนใหญ่จะเป็นอะตอมไฮโดรเจน เร่งมันเข้าไปในเครื่องยนต์ฟิวชั่นแล้วพ่นมันออกมาทางด้านหลังไฮโดรเจนสามารถนำมาใช้ได้ทั้งเป็นเชื้อเพลิงและมวลปฏิกิริยา แต่ในอวกาศห้วงลึกนั้นมีไฮโดรเจนเพียง1อะตอมต่อทุกๆ10ลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งเทียบได้กับปริมาตรผลองุ่น การจะทำให้เครื่องไอพ่นทำงานได้นั้นจำเป็นต้องใช้พื้นที่สำหรับโกยอะตอมกว้างหลายร้อยกิโลเมตร เมื่อยานเร่งถึงความเร็วในทฤษฎีสัมพัทธภาพ อะตอมไฮโดรเจนจะเคลื่อนที่ไปพร้อมกับยานอวกาศที่ความเร็วเข้าใกล้ความเร็วแสงเช่นกันหากไม่มีการป้องกันล่วงหน้าอย่างเพียงพอ ยานอวกาศและผู้โดยสารจะต้องถูกรังสีคอสมิกที่ถูกเหนี่ยวนำให้เกิดขึ้นมาย่างสด ทางออกหนึ่งที่เสนอขึ้นมาก็คือการใช้เลเซอร์ฉีกอิเล็กตรอนออกจากอะตอมระหว่างดาว ทำให้มันมีประจุไฟฟ้าขณะที่ยังอยู่ห่างออกไป และสร้างสนามแม่เหล็กกำลังแรงยิ่งยวดเพื่อสะท้อนอะตอมมีประจุให้เข้าไปที่โกยและผลักให้ออกไปจากส่วนที่เหลือของยานอวกาศนี่เป็นงานวิศวกรรมในขนาดที่ยังไม่เคยมีมาก่อนในโลกนี้ เรากำลังพูดถึงเครื่องจักรที่มีขนาดพอๆกับโลกขนาดย่อมๆ โลกมีแรงโน้มถ่วงที่ดึงดูดเราเอาไว้ด้วยแรงขนาดหนึ่ง ซึ่งถ้าเราร่วงตกลงไปจะรู้สึกได้ถึงความเร่ง หากเราตกลงมาจากต้นไม้เฉกเช่นที่บรรพชนก่อนเป็นมนุษย์ของพวกเราเคยผ่านมาแล้ว เราจะดิ่งลงไปเร็วขึ้นและเร็วขึ้นความเร็วที่ตกลงไปจะเพิ่มขึ้น 10 เมตรต่อวินาที เป็นเช่นนี้ต่อไปทุกวินาที ความเร่งซึ่งเป็นสมบัติของความโน้มถ่วงที่ดึงดูดเราเอาไว้บนพื้นผิวของโลกเรียกว่า 1G โดยที่ G หมายถึงความโน้มถ่วงของโลก เรารู้สึกสบายดีที่ความเร่ง 1G เราเติบโตขึ้นมากับ 1G ถ้าเราอาศัยในยานอวกาศระหว่างดาวที่มีความเร่ง 1G เราคงรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติอย่างสมบูรณ์แบบที่จริงแล้วสมดุลระหว่างแรงโน้มถ่วงกับแรงที่เราจะรู้สึกในยานอวกาศที่กำลังเร่ง คือสมบัติสำคัญของทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ที่ตามออกมาภายหลัง ถ้าใช้ความเร่ง 1G อย่างต่อเนื่องหลังจากอยู่ในอวกาศ 1 ปี เราจะเดินทางเข้าใกล้ความเร็วแสงมาก สมมุติว่ายานอวกาศลำดังกล่าวนี้เร่งด้วยความเร่ง 1G เข้าใกล้ความเร็วแสงเข้าไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงจุดกึ่งกลางของการเดินทางความเร็วส่วนใหญ่ในการเดินทางจะต้องเข้าใกล้ความเร็วแสงมากและเวลาจะช้าลงมากทีเดียว ภารกิจเป้าหมายที่ใกล้เคียงคือดาวบานาร์ดซึ่งเป็นดวงอาทิตย์ที่น่าจะมีดาวเคราะห์บริวารอยู่ห่างออกไปประมาณ 6 ปีแสงเราไปถึงได้ในเวลาประมาณ 8 ปีตามนาฬิกาที่ติดตั้งบนยานไปถึงจุดศูนย์กลางทางช้างเผือกในเวลา 21 ปีไปถึงกาแล็กซี่ M31 หรือกาแล็กซี่แอนโดรเมดาได้ในเวลา 28 ปี แน่นอนค่ะว่าผู้คนที่ถูกทิ้งไว้บนโลกจะเห็นสิ่งต่างๆแตกต่างออกไปแทนที่จะเป็น 21 ปีสู่ศูนย์กลางทางช้างเผือกพวกเขาจะวัดเวลาที่ล่วงผ่านไปถึง 30,000 ปี โดยหลักการแล้วการเดินทางดังกล่าวซึ่งเข้าใกล้ความเร็วแสงแค่หลักทศนิยมนั้นทำให้เราเดินทางไปรอบเอกภพที่เรารู้จักได้ในเวลาเพียงประมาณ 56 ปีบนยานเท่านั้นเราจะย้อนกลับมาในอีกหลายหมื่นล้านปีข้างหน้าเพื่อพบว่าโลกของเราถูกเผาจนเกรียมและดวงอาทิตย์ก็ดับสูญไปแล้วเที่ยวบินอวกาศที่อาศัยทฤษฎีสัมพัทธภาพทำให้อารยธรรมอันก้าวหน้าสามารถเข้าถึงเอกภพได้แต่ก็ได้เฉพาะผู้ที่เข้าร่วมในการเดินทางเหล่านั้นเท่านั้นดูเหมือนว่าจะไม่มีหนทางใดเลยค่ะที่จะส่งข้อมูลย้อนกลับมาหาบรรดาผู้ที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังด้วยความเร็วสูงกว่าความเร็วแสง การเดินทางในอวกาศกับการเดินทางข้ามกาลเวลานั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกันเราเดินทางไปในอวกาศอย่างรวดเร็วได้ก็ด้วยการเดินทางอย่างรวดเร็วไปสู่อนาคตแต่แล้วอดีตล่ะ เราเดินทางย้อนไปในอดีตและเปลี่ยนแปลงมันได้ไหมเราทำให้เหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไปจากสิ่งที่ระบุไว้ในหนังสือประวัติศาสตร์ได้ไหมเราเดินทางไปสู่อนาคตอย่างช้าๆตลอดเวลาที่อัตรา1วันทุกวันแต่ด้วยยานอวกาศตามทฤษฎีสัมพัทธภาพเราเดินทางไปสู่อนาคตได้อย่างรวดเร็วถึงอย่างนั้นนักฟิสิกส์หลายคนก็เชื่อว่าการเดินทางไปในอดีตเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้พวกเขาบอกว่าแม้คุณจะมีอุปกรณ์ที่สามารถเดินทางย้อนไปในกาลเวลาแต่คุณก็ไม่สามารถทำสิ่งที่ทำให้เกิดความแตกต่างได้อยู่ดีถ้าคุณเดินทางไปในอดีตและป้องกันพ่อแม่ของคุณไม่ให้พบกันเช่นนั้นคุณก็จะไม่มีวันได้เกิดมาซึ่งเป็นสิ่งที่ขัดแย้ง ในเมื่อคุณมีตัวตนอยู่แล้วอย่างเห็นได้ชัดเช่นการพิสูจน์ว่ารากที่2ของ2เป็นจำนวนอตรรกยะแต่นักฟิสิกส์คนอื่นๆเสนอว่าอาจมีประวัติศาสตร์ที่แตกต่างกันสองแบบความเป็นจริงสองแบบที่สมเหตุสมผลกันเกิดขึ้นพร้อมกันก็ได้คือความเป็นจริงหนึ่งที่คุณรู้จักกับอีกความเป็นจริงหนึ่งที่คุณไม่เคยเกิดมา บางทีเวลาอาจจะมีมิติเป็นไปได้หลายมิติ ทั้งๆที่เราถูกสาปให้ประสบแต่เพียงมิติเดียวในมิติเหล่านั้น สมมุติว่าคุณสามารถย้อนกลับไปในอดีตและเปลี่ยนแปลงมัน ถ้าเช่นนั้นคุณก็ได้ทำให้เกิดลำดับเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่แตกต่างออกไป ซึ่งบรรดาผู้คนที่คุณทิ้งไว้ในเส้นเวลาของเราจะไม่มีวันรู้ถึงมันเลย ถ้าการเดินทางข้ามเวลาเช่นนั้นเป็นไปได้ ประวัติศาสตร์ทางเลือกอื่นๆตามจินตนาการย่อมเป็นจริงขึ้นมาได้ในวิถีทางแบบหนึ่ง โดยส่วนใหญ่แล้วประวัติศาสตร์ประกอบด้วยกลุ่มก้อนอันซับซ้อนของเส้นด้ายที่ถักทอเข้าด้วยกันอย่างลึกซึ้ง เป็นแรงทางสังคม วัฒนธรรมและเศรษฐกิจที่ไม่สามารถคลายออกจากกันได้โดยง่าย เหตุการณ์เล็กๆที่ไม่สามารถทำนายได้และเกิดขึ้นได้โดยบังเอิญจำนวนมากมายนับไม่ถ้วนที่ไหลผ่านไปอย่างต่อเนื่อง มักไม่ค่อยมีผลสืบเนื่องในระยะยาว แต่บางเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญหรือที่ทางแยก อาจเปลี่ยนแปลงรูปแบบของประวัติศาสตร์ไปเลยก็ได้ อาจมีบางกรณีที่การปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวง ยิ่งเหตุการณ์นั้นอยู่ย้อนไปไกลในอดีต อิทธิพลที่มันอาจส่งผลกระทบก็ยิ่งมีพลังมาก เพราะแขนของคานแห่งเวลานั้นยิ่งยาวมาก ตามเส้นเวลาของโลกของเราสิ่งต่างๆดำเนินไปช้ากว่า เรายังไม่พร้อมจะเดินทางไปสู่ดวงดาว แต่อาจเป็นไปได้ในอีก1 หรือ 2 ศตวรรษข้างหน้า เมื่อระบบสุริยะได้รับการสำรวจจนหมดแล้ว เราคงจะจัดแจงดาวเคราะห์ของเราเข้าที่แล้วเช่นกัน เราจะมีทั้งความมุ่งมั่น มีทรัพยากร มีความรู้ทางเทคนิคสำหรับไปสู่ดวงดาว เราได้ตรวจสอบความหลากหลายของระบบดาวเคราะห์อื่นๆจากระยะไกล บางแห่งคล้ายเรามาก ในขณะที่บางแห่งแตกต่างไปอย่างสุดขั้ว เราจะรู้ว่าจะไปเยือนดาวดวงใด เครื่องจักรและลูกหลานของเราจะท่องอวกาศไปเป็นระยะทางหลายปีแสง เรายังไม่รู้แน่ค่ะว่าระบบดาวเคราะห์มีอยู่มากน้อยเพียงใด แต่ดูเหมือนจะมีเป็นจำนวนมหาศาลทีเดียว เพียงบริเวณใกล้เคียงกับเราก็ไม่ได้มีเพียงระบบเดียว แต่มีถึง4ระบบ คือดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวเนปจูน และดาวยูเรนัส แต่ละดวงล้วนมีระบบดาวบริวาร ซึ่งเมื่อเทียบขนาดและระยะห่างของบรรดาดวงจันทร์ทั้งหลายแล้ว ก็ดูคล้ายคลึงกับดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ การคาดการณ์ทางสถิติของระบบดาวคู่ที่มีมวลแตกต่างกันมาก บ่งชี้ว่าดาวฤกษ์เดียวที่เหมือนกับดวงอาทิตย์เกือบทั้งหมดนั้น น่าจะมีระบบดาวเคราะห์ของตัวเอง เรายังเห็นดาวเคราะห์ของดาวฤกษ์อื่นๆโดยตรงไม่ได้ จุดแสงเล็กๆเหล่านั้นจมหายไปในความสว่างเจิดจ้าของดวงอาทิตย์ของมันเอง แต่เราตรวจจับอิทธิพลที่แรงโน้มถ่วงของดาวเคราะห์ที่เรามองไม่เห็นนี้ส่งผลต่อดาวฤกษ์ที่เราสังเกตการอยู่ได้ ลองนึกภาพดาวฤกษ์ที่มีการเคลื่อนที่อย่างเหมาะสมเป็นเวลาหลายสิบปีตัดกับฉากหลังที่เป็นกลุ่มดาวไกลออกไปยิ่งกว่า และมีดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ที่มีมวลระดับดาวพฤหัสบดี ซึ่งบังเอิญมีระนาบโคจรทำมุมตั้งฉากกับแนวการมองเห็นของเรา เมื่อดาวเคราะห์มืดดวงนั้นอยู่ทางด้านขวาของดาวฤกษ์จากมุมมองของเรา ดาวฤกษ์จะถูกดึงไปทางด้านขวาเล็กน้อย และเป็นไปในทางตรงข้ามเมื่อดาวเคราะห์นั้นอยู่ทางด้านซ้าย ผลที่ตามมาคือเส้นทางของดาวฤกษ์เปลี่ยนแปลงไปหรือถูกรบกวนจากเส้นตรงกลายเป็นรูปคลื่น ดาวฤกษ์ที่ใกล้ที่สุดที่ถูกแรงโน้มถ่วงรบกวนเช่นนี้คือดาวบานาร์ดซึ่งเป็นดาวฤกษ์เดี่ยวที่อยู่ใกล้เราที่สุด อันตรกิริยาอันซับซ้อนของดาวสามดวงในระบบดาวแอลฟาเซนทอรีนั้นจะทำให้การค้นหาดาวมวลต่ำในกลุ่มเป็นไปได้ยากมาก แม้แต่กับดาวบานาร์ดเอง การตรวจสอบก็ยังต้องอาศัยความอุตสาหะพยายามอย่างมาก เพราะต้องค้นหาตำแหน่งที่มีการเคลื่อนที่น้อยมากๆบนภาพถ่ายที่กล้องโทรทัศน์จับภาพเอาไว้ตลอดช่วงเวลาหลายสิบปี เราใช้วิธีนี้ค้นหาดาวเคราะห์รอบดาวบานาร์ดถึง2ครั้ง และภายใต้บางบรรทัดฐานก็ประสบความสำเร็จทั้งสองครั้ง ซึ่งหมายความว่าดาวบานาร์ดนั้นมีดาวเคราะห์มวลขนาดดาวพฤหัสบดี2หรือ3ดวงเคลื่อนที่อยู่ในวงโคจร ซึ่งมีการคำนวณด้วยกฎข้อที่3ของเคปเลอร์ ในระยะที่ใกล้กับดาวฤกษ์แม่ของมันมากกว่า ระยะห่างจากดาวพฤหัสบดีหรือดาวเสาร์ไปยังดวงอาทิตย์ ดาวบานาร์ดมีดาวเคราะห์มวลขนาดดาวพฤหัสบดี2หรือ3ดวงเคลื่อนที่อยู่ในวงโคจร ในระยะที่ใกล้กับดาวฤกษ์แม่ของมันมากกว่าระยะห่างจากดาวพฤหัสบดีหรือดาวเสาร์ไปยังดวงอาทิตย์ แต่โชคร้ายค่ะที่ผลการสังเกตการทั้งสองนั้นกลับไม่สอดคล้องซึ่งกันและกัน ระบบดาวเคราะห์รอบดาวบานาร์ดอาจจะได้รับการค้นพบแล้ว แต่ผลการพิสูจน์อย่างชัดแจ้งยังคงต้องรอให้มีการศึกษาเพิ่มเติม วิธีตรวจจับดาวเคราะห์รอบดาวฤกษ์วิธีอื่นยังอยู่ระหว่างการพัฒนา รวมถึงวิธีหนึ่งที่ใช้การปิดบังแสงอันมืดมัวจากดาวฤกษ์ไว้ด้วยการใช้แผ่นจานปิดหน้ากล้องโทรทัศน์อวกาศ หรืออาศัยขอบมืดของดวงจันทร์แทนแผ่นจานดังกล่าวทำให้มองเห็นแสงสะท้อนจากดาวเคราะห์ซึ่งไม่ถูกความสว่างของดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้ๆบดบังอีกต่อไป ในอีกไม่กี่สิบปีข้างหน้าเราควรมีคำตอบที่แน่ชัดว่าดาวฤกษ์ใกล้เราที่สุดจำนวนหลายร้อยดวงนี้มีดวงใดบ้างที่มีระบบดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ หลายปีมานี้การสังเกตการณ์ในย่านรังสีอินฟราเรดเผยให้เห็นกลุ่มเมฆแก๊สและฝุ่นรูปร่างคล้ายจานที่กำลังจะก่อตัวเป็นระบบดาวเคราะห์อยู่รอบดาวฤกษ์ใกล้เคียงจำนวนหนึ่ง ขณะเดียวกันก็มีการศึกษาทางทฤษฎีที่น่าตื่นเต้นส่วนหนึ่งบ่งชี้ว่าระบบดาวเคราะห์เป็นสิ่งที่พบได้ทั่วไปในกาแล็กซีคอมพิวเตอร์ชุดหนึ่งทดสอบวิวัฒนาการของแผ่นจานแบนของแก๊สและฝุ่นหนาแน่นที่คาดว่าน่าจะก่อตัวเป็นดาวฤกษ์และดาวเคราะห์โดยฉีดก้อนสสารขนาดเล็กซึ่งกลั่นตัวเป็นอันดับแรกๆในแผ่นจานเข้าไปในกลุ่มเมฆแบบสุ่ม ก้อนสสารเหล่านั้นพอกพูนอนุภาคฝุ่นเข้าด้วยกันขณะเคลื่อนที่ไป เมื่อมีขนาดใหญ่พอมันก็มีแรงโน้มถ่วงมากพอจะดึงดูดแก๊สในกลุ่มเมฆซึ่งส่วนใหญ่เป็นไฮโดรเจนเมื่อก้อนสสารสองก้อนเคลื่อนที่เข้ามาชนกันโปรแกรมคอมพิวเตอร์ก็จัดการให้พวกมันติดเข้าด้วยกันกระบวนการแบบนี้ดำเนินไปจนกระทั่งแก๊สและฝุ่นถูกใช้ไปจนหมดผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขตั้งต้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการกระจายตัวของความหนาแน่นแก๊สและฝุ่นเทียบกับระยะห่างจากจุดศูนย์กลางของเมฆแต่ภายใต้เงื่อนไขตั้งต้นที่น่าเป็นไปได้จำนวนหนึ่งจะเกิดระบบดาวเคราะห์ที่มีลักษณะคล้ายระบบของเราขึ้นมาคือมีดาวเคราะห์ประมาณ10ดวงดวงที่คล้ายโลกอยู่ใกล้ดาวฤกษ์ดวงที่คล้ายดาวพฤหัสบดีอยู่ทางด้านนอกแต่ภายใต้เงื่อนไขอื่นจะไม่มีดาวเคราะห์เกิดขึ้นมีเพียงดาวเคราะห์น้อยอยู่เล็กน้อยเท่านั้นหรืออาจมีดาวเคราะห์คล้ายดาวพฤหัสบดีอยู่ใกล้ดาวฤกษ์หรือดาวเคราะห์คล้ายดาวพฤหัสบดีอาจสะสมแก๊สและฝุ่นจำนวนมากจนกระทั่งกลายไปเป็นดาวฤกษ์ซะเองซึ่งเป็นต้นกำเนิดของระบบดาวคู่นั่นเอง ยังเร็วเกินไปค่ะที่จะมั่นใจแต่ก็ดูเหมือนว่ามีความเป็นไปได้อย่างมากที่เราจะพบระบบดาวเคราะห์ได้ทั่วทั้งทางช้างเผือกและมีอยู่เป็นจำนวนมากด้วยเพราะเราคิดว่าดาวฤกษ์ทั้งหลายเกิดมาจากกลุ่มเมฆแก๊สและฝุ่นนี้ทางช้างเผือกอาจมีระบบดาวเคราะห์นับแสนล้านระบบที่รอการสำรวจอยู่ ในบรรดาโลกทั้งหลายเหล่านั้นไม่มีสักแห่งที่จะเหมือนกับโลกของเราทุกประการอาจมีจำนวนหนึ่งที่อาศัยอยู่ได้แต่ส่วนใหญ่เป็นอันตรายกับเราหลายดวงอาจสวยงามอย่างยิ่งบางดวงอาจจะมีดวงอาทิตย์หลายดวงบนท้องฟ้าในเวลากลางวันมีดวงจันทร์หลายดวงบนสวงสวรรค์ในเวลากลางคืนหรือมีระบบวงแหวนอนุภาคขนาดใหญ่ล้อมรอบจากขอบฟ้าหนึ่งสู่อีกขอบฟ้าหนึ่ง ดวงจันทร์บางดวงอาจอยู่ใกล้มากจนปรากฏอยู่สูงบนท้องฟ้าครอบครองพื้นที่ท้องฟ้าไปกว่าครึ่งและโลกบางดวงจะมองออกไปยังเนบิวลาแก๊สมหึมาอันเป็นเศษซากของดาวฤกษ์ธรรมดาธรรมดาที่ครั้งหนึ่งเคยดำรงอยู่แต่ดับสูญไปซะแล้ว บนท้องฟ้าของโลกเหล่านั้นซึ่งเต็มไปด้วยกลุ่มดาวอันห่างไกลและแปลกประหลาดมากมายเหลือเกิน จะมีดาวสีเหลืองซีดจางดวงหนึ่ง ซึ่งมองด้วยตาเปล่าแทบไม่เห็น หรืออาจมองเห็นได้ก็เพียงส่องผ่านกล้องโทรทัศน์ นั่นคือดาวฤกษ์บ้านเกิดของกองยานขนส่งระหว่างดวงดาวที่ออกไปสำรวจหย่อมย่านอันเล็กจ้อยแห่งนี้ของกาแล็กซี่ทางช้างเผือกอันยิ่งใหญ่ ดังที่เราได้เห็นแล้วค่ะ สารัตถะแห่งอวกาศและเวลานั้นถักสานเข้าด้วยกัน โลกและดวงดาวก็เช่นเดียวกับผู้คน มันถือกำเนิดขึ้น มีชีวิตอยู่แล้วก็ตายไป อายุขัยของมนุษย์วัดกันในหลักสิบปี ส่วนอายุขัยของดวงอาทิตย์นั้นยาวนานกว่าหลายร้อยล้านเท่า เมื่อเปรียบเทียบกับดาวฤกษ์แล้ว เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่เล็กจ้อย ชั่วขณะนี้ในประวัติศาสตร์คือจุดแยกอันสำคัญสิ่งที่เราจะทำกับโลกของเราในเวลานี้จะส่งผลแผ่ขยายต่อไปอีกหลายศตวรรษ และมีอิทธิพลต่อชะตากรรมของลูกหลานของเราในภายภาคหน้า หากพวกเขายังมีโชคชะตา โชคชะตาของพวกเขาก็อยู่ท่ามกลางมวลหมู่ดาว